สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับที่ผ่านทางเข้ามาชมกันในช่องของ DEER ETIHAD นะครับ วันนี้นะครับคุยก่อนเกมนะครับค่ำคืนแห่งยุโรปครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่พักไปร่วม 2 เดือนนะครับ ก็คือ แมตช์สุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่ม UCL ก็จะเป็นช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านปีที่ผ่านมานะครับ ก็ผ่านมา 2 เดือนครับก็มาถึงเดินทางมาถึงรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับ ซึ่งทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับ จะบุกไปที่สนามเอสตาดิโอโชเซ่ อาวาบาเดของทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับ ซึ่งคืนนี้ครับจะมีอยู่ 2 คู่ก็คือมีอีกคู่หนึ่งเป็นทางปารีสแซงต์แชร์กแมงกับทางเรอัลมาดริดนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งคู่ซูเปอร์บิ๊กแมตช์เลยทีเดียวนะครับสำหรับรอบนี้นะครับ ซึ่งทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอนนะครับก็เข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายมาเป็นครั้งแรกครับในรอบ 13 ปีเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าพวกเขาก็ห่างหายจากการเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มมา 13 ปีเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง head to head รวมไปถึงข้อมูลต่างๆนะครับที่ผมได้ นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนเกี่ยวกับคู่ของเรานะครับระหว่าง Sporting Lisbon กับ Manchester City ครับในรอบ 16 ทีมสุดท้าย มาดูกันว่า นัดแรกที่โปรตุเกสจะมันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลกันนะครับ ย้อนกลับไปดูเส้นทางของทาง Sporting Lisbon ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ซึ่งก่อนนั้นนะครับก่อนที่จะมาแข่งในรอบแบ่งกลุ่มครับ Sporting Lisbon ก็คือเป็นแชมป์เก่าของ ทีมจากลีกโปรตุเกสนะครับก็คือเป็นทีมที่คว้าแชมป์ลีกโปรตุเกสเมื่อซีซั่นที่แล้วนะครับเข้ารอบมาในฐานะ ทีม แชมป์จากโปรตุเกสนะครับซึ่ง 6 นัดในรอบแบ่งกลุ่มของ Sporting Lisbon นะครับเขาอยู่ในกลุ่ม C นะครับอยู่กับ ทีมอย่างอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แล้วก็เบซิกตัสจากตุรกีนะครับซึ่งทาง Sporting Lisbon นะครับก็ เอาชนะ ได้ 3 นัดนะครับแล้วก็แพ้ 3 นัดเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มครับซึ่ง จริงๆทาง Sporting Lisbon ครับมีคะแนนเท่ากับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับที่ 9 แต้ม แต่ว่าทาง head to head ระหว่างการเจอกันทั้ง 2 ทีมครับก็ทาง Sporting Lisbon ครับดีกว่าทางดอร์ทมุนด์ก็เลยเข้ารอบมาในฐานะรองแชมป์กลุ่มนะครับ ซึ่ง 6 นัดของพวกเขาคือพวกเขายิงได้ 14 ลูกนะครับเสีย 12 แล้วก็มีค่าเฉลี่ย การได้ประตู 2.34 ต่อเกมครับถือว่า มีค่าเฉลี่ยการทำประตูที่สูงเลยทีเดียวครับสำหรับ Sporting Lisbon นะครับ ซึ่งในสถานการณ์ในลีกของทาง Sporting Lisbon ครับก็คือลีกของโปรตุเกสก็ ลิสบอนก็อยู่ในอันดับที่ 2 ของลีกนะครับ แข่ง 22 เกมครับ ชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับ ยิง 43 เสีย 15 ครับ มี 54 แต้มครับ เป็นรองจ่าฝูงของลีกโปรตุเกสครับ เป็นรองทางFC ปอร์โตนะครับ ซึ่งดาวซัลโวประจำทีมของพวกเขาก็คือทางเปาลินโญ่ครับกองหน้าชาวโปรตุเกสครับที่ซัดไปแล้ว 12 ประตูครับในฤดูกาลนี้รวมทุกรายการนะครับ คราวนี้ครับมาดูที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับเส้นทางในรอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาครับ คือ เราซิตี้ก็เหมือนทาง Sporting Lisbon ครับก็คือเป็นแชมป์ลีกจากแชมป์ลีกของทีมอังกฤษนะครับก็คือแชมป์พรีเมียร์ลีกเข้ารอบมาในฐานะแชมป์จากพรีเมียร์ลีกนะครับก็อยู่ในกลุ่ม A นะครับ ร่วมกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับอาร์เบไลป์ซิกแล้วก็ทางคลับบรูจจากเบลเยียมนะครับซึ่งซิตี้นะครับในรอบแบ่งกลุ่ม 6 นัดพวกเขาเก็บชัยชนะได้4นะครับแล้วก็แพ้2นะครับ ซิตี้ครับยิงได้ 18 ลูกครับเสีย 10 ค่าเฉลี่ยการได้ประตูในต่อเกมก็คือ 3 ลูกต่อเกมนะครับก็ถือว่า 18 ลูกครับที่ซิตี้ยิงได้ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับถือว่าจริงๆซิตี้มีนัดหนึ่งที่ทำประตูได้คือนัดที่แพ้ทางปารีสแซงต์แชร์แมง0-2ที่ฝรั่งเศสนะครับนั้นๆก็แพ้ไป ดาวซัลโวประจำทีมของซิตี้ในตอนนี้ครับก็คือทางริยาดมาเลสครับที่ยิงไป 16 ประตูรวมทุกรายการนะครับส่วนใน UCL ครับทางริยาดมาเลสก็เป็นดาวซัลโวประจำทีมเหมือนกันก็คือยิงไป 5 ลูกนะครับถือว่าเป็นนักเตะที่มีผลงานที่ดีมากครับในถ้วยยุโรปนะครับสำหรับทางริยาดมาเลสนะครับ เอาละครับคราวนี้มาดู head to head ของทั้งคู่ครับที่ทางที่เจอกันนะคือทาง Sporting Lisbon กับทาง Manchester City ของเราครับ เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ครับ 3 ครั้งครับ ก็คือเมื่อปี 2010 ครับ ซึ่งเป็นเกมอุ่นเครื่องครับซิตี้ก็แพ้ Sporting Lisbon 0-2 นะครับ แล้วก็เจอกันอีก ครั้งหนึ่งก็คือช่วงปี 2012 นะครับ ซึ่งทางซิตี้ครับก็หล่นไปเล่นในถ้วยยูฟ่าครับก็เจอทาง Sporting Lisbon นะครับ แล้วก็นัดแรกครับที่ โปรตุเกสครับที่สนามแห่งนี้ครับซิตี้บุกไปแพ้ Sporting Lisbon ครับ 1-0 แล้วก็นัดที่2ซิตี้กลับมาเล่นที่เอติฮัดสเตเดียมครับซึ่งวันนั้นทางกุนอาเกโรก็ยิงได้ 2 ลูกครับรวมถึงทางมาริโอบาโลเตลลี่ครับยิงอีก 1 ลูก แล้วก็แต่ทางสปอร์ติ้งลิสบอนพวกเขาก็ยิงได้ 2 ลูกก็ทำให้ซิตี้ชนะในวันนั้น 3-2 แต่รวม ผลสกอร์ 2 นัดครับซิตี้กับทางลิสบอนครับเสมอกัน 3-3 ทำให้ทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับเข้ารอบไปได้ครับในปีนั้นครับในศึกถ้วยยูฟ่าคัพนะครับหรือยูโรปาลีกในสมัยนี้นะครับ อันนี้ก็คือ head to head ที่เจอกัน เมื่อครั้งก่อนครับ 3 ครั้งที่ผ่านมานะครับ ที่สำคัญนะครับ UCL รอบ 16 ทีมสุดท้ายของในปีนี้นะครับก็พวกเขาได้ยกเลิกกฎประตูทีมเยือนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็คือว่าในการเจอกันทั้ง 2 นัดครับยิงไปเลยครับยิงให้แหลกไม่ว่าจะบ้านใครหรือว่าบ้านไหนก็คือถ้าสมมุติว่า สกอร์ทั้ง 2 นัดครับรวมกันเสมอกันที่ 2-2 หรือว่า ประมาณว่าถ้าซิตี้ครับสามารถบุกไปชนะทางลิสบอนก่อน 2-1 ถ้านัดต่อไปนัดที่ 2 ครับทาง Sporting Lisbon ครับ บุกมาชนะ ซิตี้ได้ที่เอติฮัดสเตเดียม 1-0 เท่ากับว่าเสมอกันที่ 2-2 ตรงนี้ครับ แม้ว่าซิตี้ครับจะไปยิงที่โปรตุเกส2ลูกก่อนที่บ้านของทาง Sporting Lisbon แต่เนื่องจากว่าปีนี้ทางยูฟ่าครับได้ยกเลิกกฎประตูทีมเยือนในรอบน็อกเอาท์ไปนะครับถ้าหากว่าสกอร์รวม2นัดเสมอกันก็จะทำการต่อเวลาพิเศษออกไปอีก30นาทีนะครับถ้ายังเสมอกันก็ยิงจุดโทษตามปกติตามกฎทั่วไปนะครับกฎเหมือนเดิมครับตรงนี้ ก็คือ ประเด็นหลักประเด็นสำคัญของรอบ 16 ทีมก็คือการยกเลิกกฎประตูทีมเยือนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ครับซิตี้ก็โดนกฎประตูทีมเยือนครับเล่นงานมาเมื่อปี 2018 นะครับฤดูกาล 2018-2019 ครับที่ปีที่ทางลิเวอร์พูลได้แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือซิตี้แพ้ทางสเปอร์ครับซึ่ง ซิตี้ครับแพ้บุกไปแพ้ที่สเปอร์ที่สนามของสเปอร์ 1-0 แล้วก็กลับมาชนะที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ4-3นะครับถ้าใครจำกันได้ในปีนั้น 4-3 จริงๆซิตี้ยิงเข้าไปได้ ในช่วงนาทีสุดท้ายนะครับในวันนั้นครับที่จริงๆเกือบได้ประตูที่ 5 แต่ทางเหมือนจะล้ำหน้าทางกุนอาเกโรหรือเปล่าครับจำไม่ได้ซึ่งเป็นทางไลน์สเตอร์ลิงครับยิงลูกสุดท้ายซึ่งเป็นลูกล้ำหน้าก็เลยว่าลูกนั้นไม่ได้ ทำให้ ซิตี้นะครับก็เสมอทางสเปอร์ไป4-4ครับในฤดูกาลนั้นแล้วก็เป็นทางสเปอร์เข้ารอบด้วยกฎประตูทีมเยือนนะครับ แต่สำหรับปีนี้นะครับเรื่องกฎประตูทีมเยือนก็ยกเลิกไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องกังวลแล้ว ในรอบนี้ก็คือยิงให้ไส้แตกไปนะครับทัพเรือใบสีฟ้าของเรา เอาครับคราวนี้ครับมาทำความรู้จักทาง Sporting Lisbon กันสักหน่อยนะครับว่าพวกเขามีกุนซือชื่ออะไรแล้วก็นักเตะพวกเขาครับมีดาราดังคนไหนบ้างนะครับก่อนที่จะไปเช็คความพร้อมของทั้งคู่ครับ ซึ่งทาง Sporting Lisbon ครับโค้ชของพวกเขาก็คือทางรูเบน อาโมรินนะครับซึ่งเป็นอดีตนักเตะของทางเบนฟิก้านะครับก็ โยกมาเป็นกุนซือของทาง Sporting Lisbon เฉยเลยครับสำหรับทางรูเบน อาโมรินนะครับ ซึ่งเขาคือตำนานของทางเบนฟิก้าเลยครับสำหรับกุนซือคนนี้นะครับก็ทำทีมครับคว้าแชมป์ ลีกของทางโปรตุเกสได้กับทาง Sporting Lisbon เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานี่เองนะครับ ซึ่งดาราดังของทีมในชุดนี้ของทางรูเบน อาโมรินก็คือทาง เปโดกอนคันเวสครับซึ่งเป็น มิดฟิลด์ตัวสำคัญนะครับของทีมแล้วก็ติดทีมชาติไปแล้วนะครับซึ่งฤดูกาลนี้ครับทางเปโดกอนคันเวสก็ซัดในลีกไป 6 ลูกครับแล้วก็เป็นดาวซัลโวใน UCL รอบแบ่งกลุ่มของทีมก็คือ 4 ลูกนะครับรวมไปถึงอีก 6 แอสซิสต์ครับในรวมทุกรายการของทางเปโดคอนคันเวสนะครับซุปตาของทีม ซุปตาประจำทีมนะครับ ส่วนดาวซัลโวประจำทีมพวกเขาอย่างที่บอกไปในข้างต้นก็คือทางเปาลินโญ่ครับกองหน้าชาวโปรตุเกสครับทำไป 12 ประตูรวมทุกรายการนะครับ และยังมีอีกหนึ่งรายครับอีกหนึ่งนักเตะจากเป็นทีมนักเตะจากสเปนก็คือทาง หลายคนอาจจะรู้จักครับเขาเคยเป็นอดีตนักเตะของทางเรอัลมาดริดแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างทางปาโบซาราเบียครับ ตัวรุกจากกระทิงดุครับซึ่งฤดูกาลนี้ก็ยิงในลีกไป 6 ลูกครับแล้วก็ ยิงใน UCL ไป 2รวมถึงเป็น จอมแอสซิสต์ประจำทีมครับซึ่งฤดูกาลนี้ทำไป 8 แอสซิสต์ครับสำหรับทางปาโบซาราเบียนะครับ อีก 2 คนครับที่อยากแนะนำให้รู้จักก็คือทางเซบาสเตียนโคอาเตสครับอดีตกองหลังของลิเวอร์พูลครับที่ตอนนั้นเคยมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จครับก็ โดนปล่อยให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนจนทุกวันนี้ครับก็เป็นหนึ่งใน ปราการหลังที่ทำงานได้ดีในลีกโปรตุเกสแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมมาอย่างยาวนานนะครับสำหรับทางโคอาเตสนะครับ ส่วนแบ็คขวาของพวกเขาครับเป็นที่รู้จักของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนครับเป็นที่รู้จักของแฟนๆแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอนถ้าใครติดตามพวกดาวรุ่งนะครับตัวปล่อยยืมครับก็คือทางเปโด ปอโรนะครับเป็นแบ็คขวาทีมชาติสเปนแบ็คขวาสัญชาติสเปนครับก็ถูกทางซิตี้ปล่อยยืมให้กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับก็คือปล่อยยืม 2 ฤดูกาลครับก็ฤดูกาลก่อนแล้วก็ฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งมีสื่อครับก็ไปถามทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าอยู่ครับว่าเนี่ยทางเปโดปอโลเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับว่าเขาเล่นเขาทำผลงานได้ดีนะที่อยู่กับทางสปอร์ติ้งลิสบอนครับ ทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่าก็เหมือนพูดแบบขำๆหรือว่าไม่รู้แก แซวเล่นหรือยังไงครับแกบอกว่าก็ใช่ครับทางเปโดปอโลครับทำผลงานได้ดีเหมือนกันครับที่อยู่ที่สปอร์ติ้งลิสบอนแต่เขา ไม่สามารถที่จะ แต่คือนักเตะดาวรุ่งหรือว่านักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่ถูกปล่อยยืมไปครับมีเกือบ 250 คนครับเป๊ปเองก็บอกว่าเขาไม่สามารถที่จะไปไถ่ถามหรือ ทุกคนจะอยู่ในสายตาหรือว่าเขาต้องคอยติดตามครับเขาคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็มีการพูดแซวกับทางสื่อไปนะครับสำหรับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับ เอาละครับคราวนี้เรามาเช็คความพร้อมของทั้งคู่ครับก่อนจะลงสนามในค่ำคืนนี้ครับเวลาตี 3นะครับสำหรับเวลาประเทศไทยนะครับ ซิตี้นะครับ ทีมเอาทีมเราก่อนครับซิตี้ครับตอนนี้มีปัญหา 3 นักเตะตัวหลักนะครับซึ่งตัวหลักของในฤดูกาลนี้คือทางแจ็คกิริตกาเบรียลเชซุสโคพาเมอร์ครับก็ไม่ได้เดินทางมากับ ทีมนะครับรวมถึงทางประตูสำรองอย่างทางแซ็กซีเฟนนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาเองก็ confirm แล้วว่าทั้ง 4 คนไม่ได้เดินทางมาที่โปรตุเกสนะครับ ส่วนทาง สปอร์ติ้ง ลิสบอนครับเจ้าบ้านครับก็ต้องรอเช็คความฟิตของทางซุปตาร์ประจำทีมอย่างทางเปโดคอนคันเวสครับซึ่ง ก่อนหน้านี้ครับนัดก่อนหน้านี้ที่ในลีกครับที่พวกเขาเสมอทาง FC Porto 2-2 ครับเปโดคอนคันเวสก็ไม่ได้ลงสนามครับในนัดนี้ก็ ในนัดก่อนหน้านี้นะครับก็มารอลุ้นกันว่านัดนี้จะเช็คความฟิตผ่านหรือไม่นะครับถ้าไม่ผ่านครับอาจจะใช้ทางนูโน่ซันโตสลงเล่นแทนนะครับ คราวนี้ครับมาดู 11 ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กันก่อนครับสำหรับเจ้าบ้านครับ มาในระบบ 3-5-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นทางอันโตนิโออาดันนะครับ3เซนเตอร์แบ็กเป็นทางซูแฮเฟลดันนะครับ เซบาสเตียนโคอาเตสนะครับกอนซาโลอินยาซิโอนะครับนี่คือ3เซนเตอร์ที่แข็งแกร่งของทาง Sporting Lisbon นะครับ วิงแบ็กซ้ายนะครับเป็นทางมาเตอุสลิสนะครับวิงแบ็กขวาเป็น ตัวยืมของซิตี้เราอย่างทางเปโดปอโรนะครับ2มิดฟิลด์ครับจะเป็นทางเจ้าปารินญาครับจับคู่กับทางมาเตอุสนูเนสนะครับ แล้วก็หน้าต่ำ2คนเป็นทางปาโบซาราเบียครับจับคู่กับทางนูเนสซานโตสครับแต่ถ้าหากว่าทางเปโดคอนคันเวสนะครับ ถ้าความฟิตผ่านครับน่าจะได้ลงนะครับสำหรับทางเปโดคอนคันเวสครับ หน้าเป้าครับจะเป็นทางดาวซัลโวประจำทีมของพวกเขาก็คือทางเปาลินโยนะครับกองหน้าทีมชาติโปรตุเกสนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเราครับจะมาในระบบ 4-3-3 เหมือนเดิมครับประตูเป็นเอเดซอนโมราเอสครับเจ้ากันเซโล ลงเล่นแบ็คขวาแทนทางไควอลเกอร์ครับที่ติดโทษแบนนะครับ แบ็คซ้ายเป็นทางโอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกนะครับเซนเตอร์แบ็คครับรูเบนดิอาสจับคู่ทางอาร์มิกลาป็อกครับจริงๆต้องมารอลุ้นว่าเซนเตอร์ครับจะเลือกระหว่างทางลาป็อกหรือว่าสโตนครับดิอาสน่าจะยืนเป็นตัวหลักก่อนนะครับ3มิดฟิลด์ครับเบรโดซิลวาครับโรดรีและเควินเดอบรอยครับ2คนนี้ครับโรดรีเควินเดอบรอยก็ได้พักมาในเกมวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ3ตัวรุกครับริยาดมาเรสครับที่ฟอร์มดีเหลือเกินในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับฟิลโฟเดนครับฟอลไนแล้วก็ราฮิมสเตอร์ลิงครับ คนที่ทำแฮตทริก นัดล่าสุดนี้กับทีมได้นะครับสำหรับราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ นี่ก็คือ11ผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมครับในค่ำคืนนี้นะครับ เอาละครับนี่ก็คือทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับก็ ดีใจมากครับที่ UCL ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับได้ดูบอล ถ้วยยุโรปกันเสียทีนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์ทีมของเราครับแบบนัดต่อนัดนะครับแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ ให้กำลังใจนักเตะแล้วก็ให้กำลังใจทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับให้พาทีมทัพเรือใบสีฟ้าของเรานะครับคว้าชัยชนะมาได้นะครับที่โปรตุเกสนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับผม DEER ETIHAD นะครับก็สวัสดีครับ